หญิงตั้งครรภ์แต่ละคนนะคะ อาจมีอาการคันช่องคลอดได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่น อาการปากมดลูกหรือปากช่องคลอดเนี่ยบวมแดง มีอาการระคายเคืองนะคะ มีตกขาวลักษณะผิดปกตินะคะ เช่นเป็นก้อนนะคะ มีสีเหลือง มีกลิ่นคาวปลานะคะ ทั้งนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับหญิงตั้งครรภ์แต่ละบุคคลนะคะ วิธีป้องกันนะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงการถูเสียดสีเกาบริเวณช่องคลอดนะคะ หรือการสวนล้างหรือฉีดน้ำสวนล้างช่องคลอดนะคะ การไม่ใช้สเปรย์ดับกลิ่นหรือสบู่ที่มีกลิ่นหอมบริเวณช่องคลอดหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ สองนะคะ เลือกสวมชุดกางเกงชั้นในนะคะ ที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่อับชื้น มีผิวสัมผัสนุ่มนะคะ สามนะคะ ก็คือเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะ ควรจะใช้น้ำยาทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อจำไว้ว่านะคะ หญิงตั้งครรภ์เนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้มากกว่าคนปกติค่ะ สี่นะคะ ก็คือดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมและไม่ควรกั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆนะคะ หากคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ดูแลตัวเองด้วยวิธีดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วนะคะ ไม่ดีขึ้นนะคะ มีอาการรุนแรงมากขึ้น เช่น มีไข้นะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย คันช่องคลอดมากขึ้นนะคะ ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อได้รับการรักษาที่เหมาะสมค่ะ
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย